ยืนด้วยกันนะคือสรุปให้ฟัง ท่านสื่อมวลชนที่เคารพผมวัชระเพชรทอง เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ที่เคยถือป้าย ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่วันนี้ เนื่องด้วยสถานการณ์บ้านเมืองอยู่ในช่วงภาวะวิกฤตอย่างสุดๆนับแต่มีประวัติศาสตร์ชาติไทย ผมจึงมาขอส่งกำลังใจ ให้พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสู้โควิด สิบเก้า ปราบทุจริตและขอให้ลดค่าน้ำประปาให้คนต่างจังหวัดทั่วประเทศเท่ากับคนกรุงเทพ และคงมติคณะรัฐมนตรีไม่ขยายเวลาให้สารพิษพาราควอตคลอไฟริฟอสอีกต่อไป ผมมาส่งหนังสือนี้ ผ่านท่านสุพร อัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีเพื่อกราบเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ได้รับทราบว่า ตามที่มีข่าวปรากฏว่านักการเมืองรัฐบาล แย่งชิงเก้าอี้รัฐมนตรีและจะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีนั้น ได้ก่อให้เกิดความไม่มั่นใจในประชาชนว่าผู้นำรัฐบาลจะมีพลังในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า และปัญหาอื่นๆของประเทศได้ เพราะรัฐบาลขาดความ สามัคคีขาดเอกภาพ ก็ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ขอส่งกำลังใจให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นำทัพแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า เร่งแจกเงินเยียวยาพี่น้องประชาชน ห้าพัน บาทอย่างทั่วถึงครบทุกคนและปราบการทุจริตอย่างเด็ดขาดต่อไป ซึ่งในยามหน้าสิ่วหน้าขวานบนความเป็นความตายของประชาชนเช่นนี้ นักการเมืองควรมีสำนึกเลิกแข่งแย่งเก้าอี้และมุ่งทำงานช่วยเหลือประชาชนให้พ้นภัยโควิด สิบเก้า กับผมขอให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ในการทำหน้าที่อย่างมุ่งมั่นต่อไป เพราะประชาชนนับล้านล้านคน รอคอยความช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเสมอภาคและแม้ว่าผมจะไม่ได้สนับสนุนพลเอกประยุทธ์มาตั้งแต่ต้นก็ตาม พร้อมกันนี้ขอเรียกร้องแทนพี่น้องประชาชนที่ร้องเรียนมาดังนี้ หนึ่ง ขอให้สั่งการให้การประปาส่วนภูมิภาคลดค่าน้ำประปา ให้คนต่างจังหวัดทั่วประเทศให้เท่าเทียมกับคนกรุงเทพตามที่นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการการประปานครหลวงไปแล้ว คือขอให้ลดโดยใช้ ลด ค่าน้ำประปา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมมาตรการ สี่บวกหนึ่ง สอง ขอให้เร่งแจกเงินโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนคนละ ห้าพัน บาทโดยเร็วที่สุดและครอบคลุมทั่วทั้งประเทศหากล่าช้า ประชาชนเดือดร้อนมากถึงขั้นฆ่าตัวตายมากขึ้น สาม ขอให้คงมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการขยายเวลาให้สารพิษพาราควอตและคลอไฟริฟอส ถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน นี้ต้องไม่ขยายเวลาให้สารพิษทำลายแผ่นดินไทยอีกต่อไป มติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวจะขยายเวลาเอาใจนายทุนโดยไม่ใส่ใจประชาชนไม่ได้ โดยสั่งการให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และคณะกรรมการวัตถุอันตรายเลิกสนับสนุนการขยายสารพิษทันที และรวมถึงโปรดสั่งการ ห้ามการออกใบสำคัญขึ้นทะเบียนใบอนุญาตผลิตวัตถุอันตรายและต่ออายุวัตถุอันตราย สุดท้าย สี่ สั่งการให้นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบ ให้ยกเลิกการนำประเทศเข้าร่วมกลุ่มความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกหรือ ซี พี ที พี พี ทันที เพราะจะมีการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ให้ยักษ์ใหญ่ ให้บริษัทยักษ์ใหญ่และค่ายามีราคาแพงมากขึ้นสร้างความเดือดร้อนให้เกษตรกรทั้งที่นครราชสีมาและทั่วประเทศรวมทั้งประชาชนทั้งประเทศ กระผมจึงขอส่งจดหมายนี้ในนามของประชาชนคนหนึ่งเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาในยามวิกฤตนี้และให้สสรัฐบาลรวมทั้งพรรครัฐบาลเลิกแข่งแย่งเก้าอี้กัน ควรที่จะสามัคคีกันมีความเป็นเอกภาพในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนให้ประชาชนมีความมั่นใจว่ารัฐบาลสามารถแก้ไขปัญหาให้ประเทศชาติได้ ขอขอบคุณ